นี่นะครับ ตอนนี้อยู่วัดนี่นะฮะ ผา แด่น นะฮะไม่ใช่เด่นนะฮะ เนี่ยอ่านเองเลยเนี่ยต้นไม้เขาสวยมากเลย มันอยู่บนยอดเขานะครับ ยอดเขาที่สกลนครอันนี้เขาขุดมานะฮะขุดมาสร้างสรรค์ให้มันสวยมีน้ำตก นะครับ มีน้ำตกมีการพัฒนาต่างๆนะจะมีชาว ต่างชาติมา เนี่ยต้นเฟิร์นเนี่ยจะขึ้นต้นหลายๆอย่างเนี่ยรวมชุ่มฉ่ำ มันจะพื้นมันจะเปียกมันชอบขึ้นมากเลยเขาจะต้องทำให้มันชุ่มฉ่ำนี้ตลอดเวลา นะ แล้วมันจะขึ้น สวยงามรากไม้ เขาเรียกว่าสายพัฒนาจริงๆนะครับ ก็จะ แม็กน้ำให้มันฉ่ำอย่างเงี้ย ชอบ มันจะเหมือนพรมเลยนะฮะ
เอามาถ่ายให้แม่หน่อยเร็วลูกไปถ่ายตรงป่ามอด
แล้วสายสกลเนี่ยจะเป็นสายพระสายป่าซะเยอะ
แม่อูมันใน
ต้นไม้เยอะด้วยนะดูต้นไม้แต่ละต้นนะครับ <coughs> ถ่ายต้นไม้เยอะๆไปป่าไม้เห็นผวาเลยฮะ จะไปหาทะเบียนได้มาจากไหนวะหลายๆวัดที่บอก โอ้ต้นไม้เขาเยอะเนี่ยมาอยู่ตรงนี้มาตรงไหน ป่าไม้มา หาสำเนาให้ดูหน่อยได้ไหม <laughs> อาตมาก็มาจากไม้ล้มแล้วครับเนี่ย ต้นไม้นี่ไม่ได้ เป็นป่า มีห่วงห้ามที่สุด เนื้อต้นไม้ที่เขาขุดมานะตามทุ่งนาต่างๆเขาคงจะให้มาวัดนี้สวยฮะสวย สวยร่มเย็น ต้นไม้เขาสวยมากใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นหิน ออนซอนต้นไม้ฮะ เดี๋ยวไปดูความสวยงาม แต่ละชั้นแต่ละชั้นก่อน เดี๋ยวว่าหามาไม่ถึงที่ห้ามสูบบุหรี่ นะฮะ สูบบุหรี่ปรับ 2,000 บาทถ้าไม่เห็นไม่เป็นไร บางคนสูบก็ไม่เห็นอยู่แล้ว สวยฮะสวย เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เขาแกะสลักจากหินนะฮะอันเนี้ย สวยมาก โอ้ดูข้างล่าง โอ้โหไม้แต่ละชิ้น มันคุณค่ามาก กว่าจะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่รู้เป็นแล้ว เป็นร้อยปีนะกว่าจะออกมาเป็นได้ไง นี่เขาทำแบบพม่านะฮะ ถ้าอินแขวน นี่หลวงปู่ทวด นะครับ สวยฮะ วันอังคาร อยู่สูงเพื่อนเลยสบาย นอนแบบสบายเลยนะเจ๊นะครับอันนี้คือบรรยากาศด้านบน ของศาลาที่นี่นะฮะ อยู่จังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้เป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับ ฉายาท่านคือเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับในการละครั้งหนึ่งนะฮะอย่างในภาพยนตร์ที่อยู่ใน YouTube แล้วครับที่ทำไว้ทีมงานเราทำเป็นภาพยนตร์ไว้ใน YouTube นะฮะที่ท่านดูกันอยู่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของท่านข้างหลังจะเป็นงูนะฮะ ข้างหน้าก็จะมีช้างอยู่นะฮะเป็นรูปของการแกะสลักนะครับคาถาก็อยู่ด้านข้างผมจะพาผู้ชมไปดู หลายที่ที่อยู่บนเขายอดนี้นะฮะเขายอดนี้ก็จะเป็นชื่อเขาอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่เคยมา <laughs> ตรงนี้ก็สวยนะครับ ตรงนี้สวยนะเหมือนพระธาตุอินแขวน นะพระธาตุอินแขวนก็ถ้ามองอย่างนี้ก็คล้ายๆกันนะเดี๋ยวต้องไปดูทางนู้น นะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ที่อยู่นี่คือสกลนคร นะฮะสกลนครไม่ต้องเจ้านะฮะ ไม่ได้ภาคเหนือเจ้า คือ
ไม่สบายหอใจจะเทียแนวเนี่ย
บรรยากาศสบาย นะอันนี้ก็จะเป็น แบบนี้ นี่ก็ทางเข้าไปทางนู้น นี่จะเป็นที่วัตถุมงคล ครูบาอาจารย์
ได้ตำรวจไปจับได้แล้วก็เสื่อมปล่อย เราไปแล้วมันเลิกปล่อยไปแล้วบ่ได้ทีนี้ มันก็เป็นว่าเบิ่งมันปล่อยอยู่ผู้หลายโอ้คุ้มคุ้มอี นี่กรณียังบ่ทันไปหาเดียวนี่ได้ไปปล่อยเดียวไป
ตำรวจเป็นทหารตำรวจ
เนี่ยมันกู้ให้ตำรวจนั้นหมด เขาเราเขาบ่เมื่อ มันเลยยังเขาเราให้เงินมันเราไปซื้อแนวกินมาให้แนวกินมันเลยยังเมื่อ
อ้า
พักเถอะเด้อบันพูน อยากจักเลยขัดมาวัดบ่ได้เลยว่ะ
สี่
มันกู้ตำรวจเลยเด้อ เขาเลยบุญบุญมือใจมันรู้เรื่องตาทั้งหมดวะ
ลูกเราหรือน้องเรา น้องเห็นบอก เพราะว่าลูกเราคือสิบ่เฮ็ดนะเห็นเขาไปคนเข้าคน
เบิ่งคิดเบิ่งพอกับบอก เดี๋ยวเฮ็ดเท่านั้น สมพ่อเจ้ายังเป็นมันบอกให้ข้านกับข้าน ปกติจนว่าอัน เจ้าคนใดที่ตายมันบอกแม่นบอกพื้นเนาะที่ตาพ่ออีกบเนาะ
ใช่
มีแต่นางเดียวแล้วก็มันบักนั้นเมามามันบอกให้ข้านข้านมันมาบะยานะ ได้ พวกเขาก็แยกกับเขาเขาอยู่น้ำเขาแล้วก็ได้เข้ามาขายเป็นเดียวขายไปซื้อเราซื้อยาจริงคนนึกกินเหล้าคนนึกกินยาเฮ้ย ฮะ
เพราะสี่นี่ ยังว่าเขาคือมาอยู่บ้านดอนฉันยังว่าอยู่ ตะกรุดค่ะนี่คือตะกรุดจะเป็นกรอบรูปปืนค่ะมหาอุดแคล้วคลาดปลอดภัย
ก็ไอ้ห้องอาจารย์ที่ไหน
ค่ะพระอาจารย์ประกรณ์
โอ้ยคน
ค่ะอันนี้ก็ตะกรุดแต่จะเป็นลายฉลุมีพระพุทธชินราชมีปู่ทวดค่ะข้างบนคือหลวงพ่อภูผาแด่นพระประจำวัดถ้ำผาแด่นค่ะ
สงสัยมีคนบอกมันว่าอีกบได้เงินเข้านั่นแหละมันละมากวน แต่เขาได้เท่าไรดอก ที่ได้กูผัดมีบ่ใส่อันนั้นผู้เอ้ยนี่ก็ได้ บางเนี่ย บักตัว 5,500 พวก 2,500 ละ มันใครสั่งมากมันก็ว่าจะเฮ็ดหน้าปีหน้ามันบอก
อืมสวย
เอาเก่าในเงินหมื่นนึงก็ไว้เฮ็ดหน้านั้นบ่พอขายเครื่องมาได้ก็กินเหล้าทุกมื้อ
ปกติอาจารย์เขารับแขกกี่โมงอะ
พระอาจารย์
บ่อยู่เด้
ไม่อยู่นะคะออกไป
อ๋อปกติเขารับแขก
ก็คือถ้ามาก็ เจอก็เจอเพราะว่าพระอาจารย์ตรวจงานอยู่ทุกจุดไม่ได้อยู่ในกุฏิค่ะค่ะพระอาจารย์จะตรวจงานอยู่ทุกจุดของวัดถ้ำผาแด่น
อ๋อ
ค่ะ
ย่างมันมือ
โอ้
<laughs> ก็เลย
ขยันนะยาม
ไปดวงดีก็เจอ
ค่ะ อาจารย์ตรวจงานคุมงานเองค่ะ
อืม
เองคุมเองทุกอย่าง
สิ่งมีเรื่องเราให้ฟัง
เล่า
อัน แถว รัดแถวลาดพร้าวนี่ไปว่านี่แหละมันจะเข้าไปซื้อเงื่อนนะ
อ่า
มันเป็นทางการแท้นะ
อืม
เราเอากับนี่เป็น ตึกคูหาแบบนี้นะ มันสามชั้นอันนี้นะ
อืม
เป็นสามแถว
อันนี้ก็ตะกรุดอ่ะ พระอาจารย์จะดังตะกรุดทุกรุ่นของวัดถ้ำผาแด่นพระอาจารย์จะดังตะกรุด เรื่องวัตถุมงคลถ้าครุฑก็สัญลักษณ์วัดอำนาจเงินตรา
ลูกศิษย์ก็มีทุกรุ่นบ่
<laughs>
โดยเฉพาะสิงห์บ่ สิไรเสาห้าบ่ทันเศร้าอยู่นี่ สิงห์บ่มีเลยจักสิไปขอน้ำไผ
หมดใช่ไหม
หมดแล้วค่ะหมดก็คือหมดเลยพระอาจารย์จะไม่มีการสร้างเพิ่มค่ะ
อาจารย์คนพื้นที่ไหมเนี่ย
ใครคะ
อาจารย์คนที่นี่เหรอ
สารคามค่ะ
มหาสารคาม
ค่ะมหาสารคาม
ไปเอาลังวันที่17ดีกว่าไปเอาวันที่17ดีกว่าเนาะ
อันนี้เป็นศาลาที่ฐานเป็นไม้โครงเป็นเหล็กนะฮะเสาเนี่ยโอ้สุดยอด โอ้ เรียกว่าสุดยอดแล้วกันตอบได้คำเดียว อันนี้ นี่คืออะไรอ๋อห้องพญานาค นะครับที่อยู่ตรงนี้ อันนี้เขาบอกว่าพระบาทสี่รอยที่อยู่ ทางเชียงใหม่ เนี่ยที่เขามีอยู่รอยเท่ากันเลยนะเนี่ยประมาณโดยเท่ากันเลย อันนี้เป็นองค์ สัมมาสัมพุทธเจ้ากับองค์พญานาค นะครับ เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนนะก็จะมีรูปพญานาคค่อนข้างจะเยอะ เขากำลังสร้างรูปพญานาคอยู่ นะครับอันนี้เป็นวิวของสกลนครนะ เขากำลังสร้างศาลาอยู่อันนี้ก็จะเป็นพระบาทสี่รอยที่เขา นำมาติดตั้ง อันนี้เขาก็ทำเหมือนพระธาตุดินแขวน นะครับที่อยู่ ทางพม่า นะก็สวยงามอีกแบบ อันนี้เขาแกะหิน นะครับ เป็นรูปปางต่างๆ นี่พญานาคนะฮะ สวยฮะสกลนครก็ทิวทัศน์สวย อันนี้เขาสร้างรูป พญานาค เนี่ยคดเคี้ยวไปตรงนี้นะคดเคี้ยวนี่หางเขาจะคดเคี้ยวพญานาคมาตรงนี้ เดี๋ยวนี้ที่ไหนก็จะสร้างรูปองค์พ่อพญานาค เกือบทั้งหมดเลย